สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ เรามาดูกันนะครับไพ่ใบแรกของตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Six of Swords นะครับไพ่หนึ่งไม้ Nine of Swords ไพ่ Devil The Fool ไพ่ Eight of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือ ถ้วย The Empress แล้วก็เป็นไพ่ Five of Swords ไพ่ใบสุดท้ายเป็น King ถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Lover นะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่โดยภาพรวมของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับแนวโน้มทิศทางเนี่ยโอเคอยู่นะครับถึงแม้คุณอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างแต่คุณก็อาจจะยังมีพันธมิตรมีตัวช่วยมีในเรื่องของการแบบ มีบรรยากาศของการทำงานสิ่งต่างๆน่าจะมีอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการได้เพียงแต่บางทีคุณก็อาจจะต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็ละทิ้งสิ่งต่างๆไปเพื่อเราจะได้ move on ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอะไรที่มันเป็น negative อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ถูกทรยศหักหลังมีปัญหากันเนี่ยในอดีตเนี่ยทิ้งมันไปให้หมดแล้วเราเริ่มต้นใหม่แล้วตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังมากกว่าเดิมอะไรที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปนะครับแล้วทุกอย่างจะสามารถกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นบอกไว้เลยว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยจะมีฟ้าหลังฝนที่ดีเพราะว่าอะไรครับตอนที่ดาวประจำตัวของคุณร่วมกลุ่มกับดาวราหูเนี่ยในช่วงประมาณ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับไปจนถึงประมาณปลายเดือนเนี่ย ทำให้ดาวประจำตัวร่วมกับดาวราหูถูกหลอกถูกโกงมีปัญหาหรือถูกเลื่อยขาเก้าอี้ทะเลาะกันหักหลังกันมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามาผสมปนเปกันไปหมดทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยนะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาทำให้เราอาจจะดูแบบว่า เหมือน ทุกข์ยากอะลำบากอะนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจนะครับกับในเรื่องของการที่เราจะเปิดรับใครหรือเชื่อใจใครได้อะไรแบบนี้เพราะมันอาจจะดูเหมือนกับเจ็บปวดอะกับความรู้สึกแต่อยากจะบอกแล้วนะครับว่าอะไรที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปแล้วเริ่มต้นใหม่เพราะดาวประจำตัวของคุณกำลังจะเลื่อนไปที่ราศีพฤษภออกจากเงาของราหูออกไปตัวคุณจะค่อนข้างแบบ ปล่อยวางมากขึ้นโอเคมากขึ้นโล่งมากขึ้นมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้นนะครับถามว่าการพลิกผันครั้งนี้มันดีหรือร้ายจริงๆมันก็อาจจะแย่ก่อนแล้วดีภายหลังนะครับทุกอย่างมันต้องแย่ก่อนแล้วค่อยดีเพราะถ้าเกิดเราดีเลยนะบอกมันกำลังจะแย่แต่ถ้าเราแย่อยู่แล้วมันกำลังจะดีให้คุณรู้ไว้เลยเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภจะไปทับกับดาวมฤตยูเดิมนะครับที่อยู่ในรออยู่ในราศีพฤษภอยู่แล้วมันคือการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงคุณต้องรู้จักเชงรูปแบบถ้าคุณยังยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดนะครับเพราะคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนั่นเองเนาะทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกหรือแนะนำอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ประจำตัวคือไพ่หนึ่งไม้หนึ่งไม้เนี่ยเป็นพลังงานในเรื่องของ power energy เป็นพลังงานของชาวสิงห์เลยแหละนะบอกเลยว่าตัวคุณเองจะมีในเรื่องของ power energy ค่อนข้างแบบโดดเด่นขึ้นมามีพลังงานเหลือล้นนะครับกับในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจการงานต่อยอดการพัฒนาไอเดียความคิดสิ่งต่างๆพรั่งพรูออกมาหมดเลยหนึ่งไม้เนี่ยมันเป็น passion ที่เยอะมากแต่ชาวสิงห์จำไว้นิดนึงนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจที่สุด เราจะต้องพยายามระแวดระวังเพราะจะมีคนทุบคุณลงมา โดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤษภาจนกว่าจะเดือนมิถุนามันจะค่อยๆคลี่คลายแต่ก็ยังเจอปัญหาบ้างเล็กๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อาจจะดูแบบมีปัญหารอบทิศเลยแหละดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ก็ต้องระมัดระวังให้มากถึงแม้คุณจะมี power energy เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้ต่อยอดและพัฒนาไปเนี่ยแต่เราอย่าโดดเด่นเกินไปเพราะโดดเด่นคุณก็โดนทุบโดดเด่นคุณก็เป็นภัยเพราะว่าอะไรดาวราหูมันดับดาวอาทิตย์ได้เพียงดวงเดียวนะแล้วตัวคุณเองอ่ะดาวประจำตัวไปให้เขาดับอยู่อ่ะนะครับถึงแม้เราจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นอุดเลยนั่นแปลว่าดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวประจำตัวเนี่ยเจิดจรัสที่สุดในรอบ12 เดือนนะครับอยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันสงกรานต์มาแล้วเนี่ยนะมันก็จะทำให้ตัวคุณค่อนข้างโดดเด่นไงพลังงาน energy มาเต็มเลยเพราะว่าได้ตำแหน่งอุดถูกไหมเจิดจรัสร้อนแรงความร้อนแรงของเรามันจะไปเบียดบังคนอื่นนะครับมันจะไปแบบทำให้คนอื่นมีความรู้สึกอิจฉามีปัญหากันอันนี้ผมไม่ได้เสี้ยมนะอันนี้หมายถึงว่าเล่าให้ฟังว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรให้ใครเลยคนอื่นเดือดร้อนก็ช่างเขาสิเห็นไหมคุณอาจจะคิดแบบนี้เพราะคุณอาจจะไม่ได้แคร์ world ไม่ได้แคร์โลกไม่ได้แคร์ใครเลยเพราะว่าเราทำได้มันก็ผลงานของเราถูกไหมแต่ในองค์กรคุณต้องเข้าใจโดยเฉพาะคุณทำงานกับบุคคลอื่นมากหน้าหลายตานะครับงานประจำเนี่ยบอกเลยนะว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีความอิจฉามีความริษยากันในองค์กรนั้นเป็นเรื่องปกติแหละ แต่เมื่อคุณโดดเด่นเมื่อไหร่คุณก็จะโดนทุบไงถูกไหมคุณก็เหมือนตะปูที่มันงอกขึ้นมาแล้วคนอื่นน่ะเหยียบตะปูอย่างคุณน่ะคิดดูเขาก็สะดุ้งเขาก็เจ็บเขาก็รู้สึกแบบหวาดกลัวเขาก็ต้องใช้ค้อนน่ะทุบคุณลงมาเพื่อให้ตะปูมัน จมดินลงไปเห็นไหมครับนี่คือความเปรียบให้คุณเห็นเลยว่าคุณจะโดนทุบแบบนั้นแหละเพราะว่าอะไรผมไม่ได้พูดเองนะไพ่มันขึ้นมาและดวงดาวเขาก็บอกด้วยเนาะดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะมีปัญหาเข้ามาและเข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยนะมาแบบกระทันหันเพราะอะไรเพราะจะมีคนคิดทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนกับคุณไงมันมีไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้นทำให้คุณวิตกกังวลใช่ไหมครับและมีปัญหามีความรู้สึกมีสิ่งต่างๆให้ต้องจัดการต้องแก้ไขมี Devil ด้วย Devil คืออะไร Devil คือการแบบมีลับลมคมในเลื่อยขาเก้าอี้ถูกหลอกถูกโกงมีปัญหาเห็นไหมเขาพร้อมที่จะดับคุณเขาพร้อมที่จะตอกคุณลงมาเขาพร้อมที่จะมีเรื่องกับคุณเห็นไหมถึงแม้คุณจะอยู่ในที่ของตัวเองก็จริงแต่รัศมีของคุณน่ะดวงชะตาของคุณน่ะมันบอกว่าคุณน่ะเติบโตมันเจริญเติบโตมากเกินไปมันไปเข้าแสงเข้าตาคนอื่นเขาให้คุณนึกถึงว่า เวลาคุณ มีออร่ามากเกินไปอ่ะแสงสว่างมันเยอะ แต่คนอื่นเขาอ่ะแสบตาแล้วเขาก็รู้สึกหมั่นไส้ไม่ชอบอะไรแบบนี้นั่นคือสิ่งให้คุณรู้ไว้ถ้าคุณไม่แคร์ก็ไม่เป็นไรครับเพราะดวงของคุณคุณก็รับไปเลยนั่นเป็นบทเรียนบทกรรมของคุณต้องไปพิสูจน์กันเอานะครับแต่ไพ่บอกตรงกับดวงดาวอ่ะ นะก็ประมาณนั้นนะครับก็บอกแล้วเตือนแล้วนะอยู่ที่ว่าตัวคุณเองจะนำไปปรับประยุกต์ใช้มากหรือน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่ตัวคุณกรรมมันคือการกระทำไม่ได้อยู่ที่ไพ่ ตอบ 100% ไพ่เนี่ยมันเป็นแนวทางไงไพ่บอกแล้วว่าแนวทางของคุณจะมีปัญหา แต่ถ้าคุณยังทำมันก็แปลว่าคุณจะต้องเจอวิบากกรรมแต่ถ้าคุณพยายามหลีกเลี่ยงพยายามแบบถึงหลีกเลี่ยงยังไงมันก็อาจจะมีบ้างแต่มันก็ดีกว่าไม่หลีกเลี่ยงเลยการที่หลีกเลี่ยงถามว่าหลีกเลี่ยงยังไงล่ะก็แปลว่า 1 พยายามอย่าออกหน้าออกตามากเกินไป 2 นะครับพยายามอย่าโดดเด่นเกินไปบางคนบอกว่าหนูผมไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยอยู่ๆเขาก็ให้ตำแหน่งเขาก็ได้ชื่อเสียงเขาก็เรียกผมเรียกหนูไปพบอะไรแบบนั้นแล้วหนูก็ได้แล้วเขาก็หมั่นไส้เขาก็อิจฉาผมเคยเจอนะ กรณีแบบเนี้ย ไปดูแล้วเพื่อนน่ะมีดาว เขาเรียกว่าอะไรนะมีดาวอาทิตย์เป็นอุดในพื้นดวงแล้วมีดาวราหูอยู่ในดวงด้วยโอ้ my god แบบตอนนี้เลยนะครับ มีคนให้โอกาสมีคนให้แบบไม่ได้อยากได้อยู่ๆก็ มีคนยัดเยียดตำแหน่งให้เลย แล้วก็มีคนหนึ่งขัดแข้งขัดขาโอ้โหคุณไม่พร้อมที่จะรับตำแหน่งนั้นนู่นนี่คือแบบพยายาม discredit สารพัดคุณยังอายุน้อยเกินไปนั่นนู่นนี่คือพยายามเอามา diss อะเห็นไหมเนี่ยคือบอกเลยว่าโหราศาสตร์มันตรงมากๆเพราะไปดูในดวงเขามีอาทิตย์ราหูอยู่ในพื้นดวงอยู่ราศีเมษโอ้โหตรงเป๊ะแบบตอนนี้เลยคุณจะโดนขัดแข้งขัดขาดังนั้นเนี่ยคือให้คุณต้องระมัดระวังเห็นไหมเราอยู่เฉยๆก็มีคนมอบตำแหน่งให้เราเพราะเราเป็นตำแหน่งมหาอุดเป็นตำแหน่งอุดเจิดจรัสเจิดจ้าใครๆก็อยากได้เรามันเหมือนเพชรอะที่ตกลงไปในตมอะแต่มันยังมีแสงสว่างที่สะท้อนได้ไง มันก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ช้างเผือกในป่าเหรอที่อยู่ตรงไหนคนเขาก็ไปเสาะหาไปหามาคุณค่ามันอยู่ แต่ก็จะมีคนทุบเนี่ยเห็นไหมมีคนขัดแข้งขัดขาเห็นไหมมันเป็นแบบนี้แหละดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ต้องระมัดระวังแต่ดีที่คุณน่ะนะครับเป็นแค่ช่วงนี้จนถึงเดือน เมษาพฤษภาพอดีใช่ไหมครับพฤษภาก็คือประมาณเดือนพฤษภาทั้งเดือนเลยจนถึง จนกว่าจะถึงเดือนมิถุนาถึงจะพ้นรอดปลอดภัยนะครับก็โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันมันอาจจะสร้างความวิตกกังวลให้กับตัวคุณไม่มากก็น้อยแหละเนาะแต่ให้คุณพยายามปล่อยวางอย่าไปคิดอย่าไประแวงมากนะครับให้เราพยายามแบบค่อยๆรับมือไปนะเพราะว่ายังไงคุณมีวาสนามีบารมีอยู่แล้วมันก็พอที่จะมีดาวพฤหัสบดีที่ต้านรับเอาไว้แบ่งรับแบ่งสู้เอาไว้ถึงมันจะไม่ดีแต่มันก็ไม่ร้ายเกินไปถ้าคุณปล่อยวางได้ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นนะครับไม่แก้แค้นคืนอยู่ในที่ของตนเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็ไปนะครับ Six of Swords ปล่อยวางให้ได้แล้วตัวคุณจะมีหนทางในทิศทางที่ดีพยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิด The Fool The Fool แปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสของการเดินทางไกลกันเดินทางที่อาจจะไปพักผ่อนหย่อนใจเพราะคุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับการทำงานต้องสู้รบปรบมือกับคนเยอะแยะมากมายทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะพักผ่อนหย่อนใจเพราะว่า The Fool มันคืออิสระมันคือ Freedom เราอยากทำอะไรทำแต่ต้องอยู่ในขอบเขตของตัวเองอยู่ใน safe zone ของตัวเองสักพักหนึ่งแล้วกันเนาะทำตัวไม่ต้องโดดเด่นมากเกินไปบางคนเนี่ยโอ้โหได้อะไรนั่นได้นู่นได้นี่ก็โพสต์ลงโซเชียลหมดเลยโอ้โหเขาก็หมั่นไส้อะถูกไหมมันก็เป็นไปได้แหละเพราะเราทำงานกับคนเยอะดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรยังมีโอกาสของคนที่ยังคอยสนับสนุนส่งเสริมที่ดีมีราชินี Empress ขึ้นมานะครับแล้วก็มีไพ่ The Lover ขึ้นมา ยังมีโอกาสที่จะมีคนที่แบบเป็นเพื่อนเราที่ดีมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมให้กับตัวเรามีนารีนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงยังคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอยากจะบอกนิดนึงว่าสำหรับใครที่ลงทุนนะครับแล้วมีหุ้นส่วนมีอะไรแบบนี้นะก็อาจจะต้องระมัดระวังให้มากหน่อยนิดนึงนะครับถึงแม้เนี่ยเราอาจจะรู้หน้าไม่รู้ใจเพราะว่าดาวหุ้นส่วนของคุณเนี่ยคือดาวราหูแล้วไปอยู่กับดาวพุธกับพฤหัสกับดาวอาทิตย์ของคุณเนี่ยบอกเลยว่ามารุมมาตุ้มมากเลยนะมันจะมีการทรยศหักหลังมีปัญหากันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะครับท้อกับสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่มีไพ่ The Lover มาไพ่ The Lover มาทำไมชอบมาพร้อมกับ คือดวงมันดูแย่นะแต่ Lover มามันเหมือนกับว่าไพ่อยากจะให้มีหุ้นส่วนแต่ตามจริงมันมีหุ้นส่วนไม่ได้เพราะมีหุ้นส่วนยิ่งเละ นะครับแต่หมายความว่าอาจจะมีกัลยาณมิตรมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันนั่นแหละแต่ก็ต้องระมัดระวังคนตีสองหน้าอะไรประมาณนี้ก็พยายามดูจังหวะดูโอกาสอย่าพึ่งที่จะเชื่อใจเขาแต่ก็อย่าระแวงเกินไปนะครับเราก็ต้องแบบพยายามแบบอย่าอยู่ในแสงสว่างจนเกินไปเพราะเราจะมองอะไรไม่เห็นโลกใบนี้มันต้องรู้จักที่เราจะต้องปรับมุมมองปรับความคิดนะครับถ้าเราอยู่ แสงสว่างมากเกินไปเนี่ยเราอาจจะเป็นเป้านิ่งให้กับตัวเขามากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้เนาะยังมีโอกาสที่คุณยังจะมีข่าวดีจากไพ่ไนท์ถือถ้วยอย่างที่บอกไปก็มีคนคอยสนับสนุนแหละมีกัลยาณมิตรบางคนก็ยังคอยสนับสนุนกับตัวคุณยังคอยแก้ไขปัญหาช่วยคุณหรือยังคอยประคับประคองตัวคุณไปได้แบบนี้เป็นต้นนะครับมันยังมีบรรยากาศการทำงานอะไรยังพอไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของ การเงินกันบ้างไพ่การเงินเนี่ยขึ้นมาดีมากๆเลยอ่ะขึ้นมาไพ่คิงถือเหรียญนะครับแล้วก็8เหรียญ แปลว่าบอกเลยว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างปังมากๆเลยเพราะราชาถือเหรียญขึ้นมาคือ advance สุดๆในเรื่องการเงินนะแต่การเงินเนี่ยโคจรเข้าไปร่วมกับดาวราหูอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของผลประโยชน์การฉกชิงผลประโยชน์หรือในเรื่องของการที่จะต้องเสียตังค์กับบุคคลอื่นบ้างนะครับระมัดระวังถูกเซ็นกู้เซ็นค้ำถูกหลอกถูกลวงนะถูกหลอกให้ลงทุนเอ่ยนั่นนู่นนู่นคือสแกมเมอร์เอ่ยเป็น แชร์ลูกโซ่เอ่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะสำหรับชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าตัวคุณเองเนี่ยโดนรับบทหนักมากๆอย่าไว้ใจคนอื่นในช่วงนี้พยายามอย่าทำธุรกรรมอย่าเซ็นกู้เซ็นค้ำหรืออย่าให้ใครยืมเงินอย่าลงทุนกับใครตอนนี้เลยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอันตรายมากๆเลยบอกไว้เลยนะมันมีเดวิลมานะครับแล้วก็มี ความรู้สึกที่แบบมีการทรยศหักหลังมีปัญหาใจกันโอ้ยหลายส่วนนะครับอยากจะบอกว่าระมัดระวังแต่ว่าถ้าคุณทำเองลงทุนเองได้นะได้โอเคเลยนะครับแล้วก็ยังมีการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแล้วก็รายได้ยังดีมากๆเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลสำหรับใครทำงานประจำปกติหรือค้าขายลงทุนที่ไม่มีหุ้นส่วนยังโอเคดีมากๆเนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ